มาครับ วันนี้จะมาเปิดนี่ครับ ออฟสิบแล้วน้อยมันแลกเชลนะ นี่จะให้ดู นี่สองใบนี้มาจากการแลกเชลฮะ ผมจะเปิดใบนี้ก่อนนะครับ แลกเชล ใบแรก อู้ โคเซ่ แปดสิบแปดล้าน เอ้ยหกสิบห้าล้าน โห stat แปดสิบแปดแม่ ทำสักหน่อยละ โอ้เนต้า โอ้ยคุ้ม คุ้มเลยเฮีย เฮ้ย คุ้มแล้วครับ โอ้โห แม่แพ็คนี้มันคุ้มจริง นะ ก็อันนี้ก็ศูนย์หกนะฮะศูนย์หกยู ศูนย์หกยูครับ ก็ใบแรกนะ ไปเลย โอ้เอสเซียงครับไม่ค่อยตกใจครับมันพอได้ประมาณ หกสิบ เอ็ม แล้วเมื่อกี้ฮะก็ขอร้อยล้านขึ้นนะ เออฟิลิปลามนะฮะ โหปาเจ็ดเอาเรื่องอยู่ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะคะ น่าจะมีเพียงเท่านี้ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามและกด กดไลค์ด้วยนะครับ อย่าลืมครับ ดูคลิปกันด้วยนะครับ